สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ลุงโตขอเชิญมา ชมมาส่องเหรียญเสาห้านะครับส่องกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ รุ่นนี้ก็จะโดนกันเยอะนะครับเนื่องจากเหรียญเกระดับเกรด A ก็ออกมาอาละวาดนะครับ โดยเฉพาะบล็อกสระโอขีดนะครับ ก็ต้องแม่นๆนะครับเพื่อนๆครับถ้าจะเก็บเช่าหารุ่นนี้เนื่องจากรุ่นนี้เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์ตั้งแต่ออกเลยนะครับลูกศิษย์ก็ ไปลองกันเลยนะครับรุ่นนี้นะครับ ใครที่ใช้รุ่นนี้ก็มีประสบการณ์ดีๆเกิดขึ้นเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆครับ เนื้อทองแดงจำนวนการสร้าง เจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบห้า เหรียญเท่านั้นนะครับมีจำนวนน้อยมากนะครับใครจะมีบุญวาสนาได้เก็บเช่าบูชารุ่นนี้ ก็จะเป็นมงคลเป็นอย่างยิ่งนะครับ หากไม่เจอเหรียญเกนะครับหาเหรียญแท้ก็ต้องใช้กำลังทรัพย์หน่อยนะครับเพื่อนๆครับ รุ่นนี้ก็สังเกตให้ดีนะครับวันนี้ลุงโตก็ทำคลิปให้ดู สังเกตดูตัวอักษรนะครับต้องมีมิติเป็น คมชัดนะครับถ้าเหรียญได้ปั๊มบล็อกแรกๆเม็ดตาหลวงปู่ตรงเม็ดตาจะไม่นูนขึ้นมานะครับจะเป็นรูเป็นรูลงไปตรงกลางเม็ดตาเลยนะครับมีเส้นหน้าผาก นะครับเส้นเกศาจะเห็นความคมชัดอยู่นะครับเพื่อนๆตัวอักษรนะครับ ขอบเหรียญจะ เป็นลายเรียบๆนะครับ ถ้าเป็นลายเส้นนูนๆเยอะๆนี่คือเหรียญเกนะครับเท่าที่ลุงโตเห็น ขอบจะพื้นเรียบแต่จะเป็นลายเป็นเหมือนลาย ลายแต่ไม่นูนนะครับลายที่อยู่ตามขอบเหรียญมีวงวงอยู่นะครับถ้าเหรียญที่ยังไม่มีสภาพใช้นะครับ ตัวหนังสือจะคมมีมิตินะครับหนังสือ เหรียญจะคมสวยกิ๊บเลยนะครับถ้าเราได้ เหรียญใหม่ๆมาเช่าบูชานะครับ ถ้า ยิ่งได้บล็อกแรกๆนะครับตัวอักษรจะคมมากเลยครับ ช่วงที่ปั๊มแรกๆแต่ว่าการปั๊มจำนวนมากก็ต้องมีตัวอักษรแตกบ้างนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครได้ตัวอักษรคมๆจะนูนเป็นสันเลยนะครับคมๆเป็นมิติเลยนะครับเหมือนสามมิติเลย แต่ถ้าใครได้ ถ้าปั๊มหลังๆก็จะมีแตกมีอะไรบ้างนะครับเป็นธรรมชาตินะครับดูให้เป็นธรรมชาตินะครับ พื้นก็ใสเลยนะครับถ้าใครได้เหรียญสวยๆนะครับพื้นใสตัวอักษรต้องครบถ้วนนะครับ รุ่นนี้ส่องกันชัดๆก็ดูไม่ยากนะครับแต่ว่าเราต้องหาเหรียญแท้ให้เจอก่อนนะครับ เหรียญเก๊นี่ ออกอาละวาดกันเยอะนะครับรุ่นนี้ก็โดนกันเยอะนะครับลุงโตก็ทำคลิปให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงหูเหรียญก็จะมีลายแบบนี้นะครับถ้าถ้ายังไม่มีสภาพใช้นะครับ ดูกันอีกครั้งนะครับตัวอักษรนะครับ จะเป็นมิตินะครับ นูนขึ้นมาเลยนะครับ สวยคมนะครับสวยคมถ้าถ้าเบอร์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 อ้วนๆนี้ดูใบหน้าหลวงปู่ก็จะต้องคมนะครับคม ถ้าเบอร์เบอร์ บวมๆขึ้นมานะครับ ก็คือเหรียญเก๊นะครับโค้ดปะวะโลแล้วก็โค้ดยันเทาะที่เป็นผอพึ่งม้วนเป็นเลขห้านะครับก็จะต้องคมนะครับคำว่าเสาห้าก็ จะต้องคมเช่นกันนะครับเพื่อนๆ โค้ดหลวงปู่แผ้วต้องอ่านได้ข้อความชัดเจนนะครับจะมีหลักการดูอยู่นะครับ ทั้งสระแอทั้งบอแหวนทั้งอะไรนะครับ สังเกตให้ดีนะครับ ขอบก็จะต้องมี มีเส้นเสี้ยนอยู่บ้างนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเส้นนูนๆนี่เหรียญเก๊นะครับเท่าที่ลุงโตเห็นนะครับ ถ้าเส้นนูนๆขึ้นมาพื้นจะต้องใส่คมตัวอักษรก็จะ สวยคมนะครับ ถ้าเป็นเหรียญที่ปั๊มช่วงแรกๆนะครับยังไม่ค่อย แตกค่อยเบลอก็จะต้องสวยคมอย่างนี้เลยนะครับสวยคมเป็นนูนเป็นสันขึ้นมาเลยนะครับ รุ่นนี้ ก็ดูไม่ยากนะครับ ถ้าศึกษาดีๆก็จะได้เหรียญแท้นะครับเป็นบุญวาสนาที่เราได้ครอบครองครับ